อั่งเปา สักสักหลอดหนึ่ง เดี๋ยว อ่ะสักหลอดหนึ่ง สักหลอดหนึ่ง แล้ว มันร้อนอากาศมันร้อนเติมน้ำให้ตัวเองหน่อย เติมน้ำให้ตัวเองหน่อยอากาศร้อนร้อน เออ เออคำเดียวพอเติมแค่เดียวพอ โอ้ยดูแห่นาครอ ดูแห่นาครออ่ะ เอาลงมา เราตามแม่มาทำงานเหรอ โอ้
อืมใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วโอ้คนเก่ง กินน้ำหิวน้ำบอกแม่นะเดี๋ยวแม่จะได้ป้อนนะ อีกแล้ว เปาพกยามาด้วยเหรอ เปา พกยามา อื้อหือพัดลม
ท่ามันโหล่อะ
โพท่าอะไรอ่ะ <laughs> โพท่าอะไรอ่ะ ตื่นยัง ตื่นยัง ตื่นแล้ว โอเคตื่นแล้วเปิดประตู
Quack, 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 quack.